สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีโอกาสเดินทางมาที่วัดก้อนแก้วอำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ วันนี้เราจะมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อทองกันด้วยกันนะคะ
ครับสำหรับวันนี้พวกเราก็มีโอกาสมาอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
เราก็ย้อนรอยถอยหลังกลับมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อทองที่วัดก้อนแก้วนะครับแต่ตอนนี้เรามาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธองค์กันก่อนนะครับที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณ ด้านหน้าวิหารของหลวงพ่อทองครับอ่ะช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันสักครู่ก่อนนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ ขอพรกันไปที่เรียบร้อยนะครับ ติดตามชมกันให้จบคลิปเลยนะครับสาระดีๆมีประโยชน์อยู่ในคลิปนี้แล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่ ชอบดูทางคลิปของเรานะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ถูกใจแล้วก็ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
ค่ะ อย่าลืมกดเอ่อ Nasiri Temple
ครับก็ติดตามกันเข้าไปที่ช่อง Nasiri Temple นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องวัดนะครับเที่ยววัดชมวัด วัดต่างๆเราก็นำเสนอมานะครับให้กับเพื่อนๆและท่านผู้ชมได้ดูกัน
ค่ะ มีแต่วัดอย่างเดียวแล้วก็เป็นการท่องเที่ยว
นะครับ ครับก็เรียกว่าทำบุญด้วยเที่ยวด้วยได้ทั้งความสุขนะครับ
ค่ะ
ได้ทั้งบุญเลยในเวลาเดียวกัน เพราะว่าสถานที่ของวัดในประเทศไทยของเรานี่ก็โอ้โหวัดเยอะแยะมากมายเลยนะครับเป็นแสนๆวัด เราคิดว่าเราจะพยายามนำเสนอและเผยแผ่ออกให้เยอะๆที่สุดเลยนะครับเท่าที่เราจะทำได้ เพราะว่า พวกเราเนี่ยก็มีใจศรัทธากับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับแล้วก็ พระครูบาอาจารย์นะครับ ทุกๆสายที่ได้ สั่งสอนและแนะนำพวกเรามาให้อยู่ในรูปแบบของการปฏิบัติอยู่ในขอบเขตนะครับ เราก็เลยตัดสินใจว่าเราก็มาขอนำเสนอผ่านทางช่อง YouTube ดีกว่านะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่พี่น้องประชาชนเนี่ยจะชอบดูทางช่อง YouTube กันเยอะ นะครับอย่างน้อยๆท่านอาจจะ เขาเรียกว่าตะพัดตะผูนะครับเข้ามาเจอในช่องของเราเออ
ตะพัตตะปู ตะพัตตะปู
ครับมาเจอในช่องของเราเช่น Nasiri Temple อย่างเงี้ยโอ้นี่คือวัดนะติดตามดูกันอะไรกันต่างๆก็ ก็ดีนะครับ
ดูแล้วท่านท่านทุกท่านก็ต้องการจะมาก็มาได้ที่วัดก้อนแก้วนี้ก็ได้
ครับ อ่าวัดก้อนแก้วนี้ก็อยู่ที่อำเภอคลองเขื่อนนะครับ
เพราะว่าหลวงพ่อทองศักดิ์สิทธิ์มาก
อ่าเพราะว่าหลวงพ่อทองนี้เป็น อ่าอดีตเนี่ยเป็นเกจิพระอาจารย์ชื่อดัง
มาจากเมืองเขมร
นะครับ เพราะว่าท่านเป็นเชื้อเขมรนะครับแต่ว่าท่านมาบวชอยู่ตั้งแต่สมัยอ่าจำความได้ก็คืออายุยี่สิบนะครับผมจำได้ ตั้งแต่ผมจำความได้เลยอ่ะก็เห็นท่านแล้วอ่ะนะครับ ก็คือท่านบวชตั้งแต่อายุยี่สิบของท่านจนกระทั่งมาจนลาละสังขารไปนะครับ เพราะว่าผมจำความได้ที่ที่เห็นท่านก็คือท่านอายุมากแล้วนะครับ
มีคนแก่คนเฒ่าเล่าให้ฟังด้วย
เอ่อก็มีคนแก่คนเฒ่าเล่าให้ฟังสืบกันมาว่าท่านก็มาอยู่ในเขตย่านนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็คือบวชเป็นพระ แล้วก็อยู่ที่วัดก้อนแก้วมาโดยตลอด นี่ก็คือเท่าที่เรารู้มาเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าประวัติลึกๆบางอย่างเราก็ไม่รู้เลย เพราะว่าเรามันเด็กรุ่นหลังนะครับ
จ้ะเพราะว่าสรีระสังขารของหลวงพ่อทองนี่ไม่เน่าไม่เปื่อย
อ่ายังอยู่ยังอยู่ดีเลยนะหลายปีแล้วเนาะ
ใช่ ทุกท่านต้องการมานมัสการหรือว่าน้อมสักการะบูชาขอพรก็มาได้เลยนะคะ
ใช่ อ่าก็คือ ไม่ทราบแน่ชัดนะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ถามอ่ากับผู้ดูแลว่าหลวงพ่อเนี่ยได้ลาละสังขารมาโดยประมาณเท่าไหร่ แต่ก็ที่พอจะทราบได้ก็คือหลายสิบปีนะครับ หลายสิบปีละที่ท่านมรณภาพไป แต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้สรีระสังขารท่านยังอยู่ในโลงแก้ว ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาน้อมสักการะกันเยอะนะครับ เพราะว่า ลูกศิษย์เก่าๆของหลวงพ่อทองยังมีอยู่นะครับ ทุกวันนี้ยังมีอยู่เยอะเลยนะครับ แต่ว่าอายุมากๆกันแล้ว แล้วก็พวกเราก็เหมือนอย่างว่ารุ่นลูกรุ่นหลานเด็กรุ่นหลังๆนะครับ ก็ไม่ค่อยจะรู้ประวัติเก่าๆอะไรมากมายนัก แต่เราก็อยากจะนำเสนอและเผยแผ่ออกไปสู่สายตาพี่น้องสาธุชนนะครับ ที่ ชอบทำบุญตามวัด ชอบไปไหว้พระตามวัด ไปไหว้พระเกจิอาจารย์ที่ ในอดีตที่ท่านเก่งกาจนะครับ
จ้ะ
เพราะว่าหลวงพ่อทองนี้ในอดีตเก่งกาจมากทางด้านวิชาอาคม
ก็เรารู้อย่างเดียวว่าท่านศักดิ์สิทธิ์
นะครับ ครับ แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มาก แม้แต่อะไรก็เพราะว่าเนี่ย พระเครื่องของหลวงพ่อทองเนี่ยรุ่นรุ่นฟ้าผ่าแล้วรุ่นอกแตกเนี่ยโอ้โหไม่ต้องห่วงเลยนะครับ รุ่นนี้ผมเคยมี ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ ปลอดภัยแคล้วคลาด จะทำอะไรก็เป็นเมตตามหานิยมจริงๆ
อยู่ยงคงกระพันด้วยไหม
นะครับ เออก็หลวงพ่อทองนี้ก็ทางด้านคงกระพันนี้ก็ชั้นหนึ่งเลยนะครับ
ค่ะ
ตามประวัติที่เล่ากันมานะครับ เพราะว่าอะไรก็ตามแต่ก็ขอให้เรามีความศรัทธาเถอะนะครับ ให้เรามีความเชื่อ ทุกอย่างดีหมดแหละนะครับ
พยัญท่านก็ศักดิ์สิทธิ์นะ
ครับผ้ายันแล้วก็เป็นเหรียญแล้วก็เป็นอะไรต่างๆทั้งหมดที่เกี่ยวกับ วัตถุมงคลเนี่ยนะครับของหลวงพ่อทองทุกวันนี้ยังมีอยู่นะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมใครที่ต้องการอยากได้ นำมาติดตัวไว้ เพื่อคุ้มครองให้ปกปักรักษาให้ปลอดภัยแคล้วคลาดให้เป็นสิริมงคลก็
หรือจะไปทางทางด้านค้าขายทำมาหากินก็ได้
มาเช่า ก็ดีเลยนะครับ
จ้ะ
ผมเคยได้นะครับผมเคยได้เหรียญหลวงพ่อทองไว้โอ้โหภูมิใจมากเลยนะครับ มีเหรียญหลวงพ่อทองนี่ไปไหนก็อุ่นใจปลอดภัยแคล้วคลาดเป็นเมตตามหานิยมนะครับสำหรับใครอยากได้ก็ไปที่วัดเลยนะครับไปเช่าบูชาที่ในวิหารของหลวงพ่อทองนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ติดตามกันมาเรื่อยๆเราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าสรีระของหลวงพ่อนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการอยากจะน้อมสักการะบูชาขอพรขอให้สำเร็จในชีวิตต่างๆก็ตั้งจิตอธิษฐานขอเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็ขอพรกันไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันไปนะครับเพราะว่าคลิปนี้ไม่นานจนเกินไปไม่ยาวเกินไปกำลังดีนะครับ ยังไงก็เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามชมกันใหม่ๆหรือว่าเก่าๆก็ดีนะครับก็ขอให้ชมกันให้จบคลิปทุกคลิปเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ แล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
จ้ะทุกท่านที่ดูคลิปนี้ก็ให้ทุกท่านให้มีความสุขให้มีความเจริญรุ่งเรืองการงานการเงินไม่เจ็บไม่จนนะคะ
ครับก็ บูชาหลวงพ่อทองแล้วมีเงินมีทองไหลมาเทมานะครับ
ค่ะมีเงินมีทอง
อ่าบางคนเขาบอกว่า อ่าบูชา บูชาของพวกนี้นะครับบูชาเหรียญบูชาอะไรต่างๆทั้งหมดบางคนก็บอกว่าอ่าบูชาหลวงพ่อคงหลวงพ่อจงหลวงพ่อจาดหลวงพ่อแจ๋ ครับอันนี้ก็คือจอทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้บูชาหลวงพ่อทองก็ต้องบูชาหลวงพ่อเงินอ่าเขาว่าไว้อย่างนั้นนะครับ
จ้ะ
แต่อะไรก็ช่างขอให้เรามีความศรัทธานะครับหลวงพ่อทองนะครับวัดก้อนแก้วอำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานโอ้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลยนะครับ มีนั้น ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้พวกเราเนี่ยเคารพนับถือเป็นที่สุดเลยนะครับเพราะว่าเราถือว่า อ่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ได้เคยแสดงธรรมต่างๆไว้ ให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยได้ดำเนินชีวิตที่ถูกต้องกันที่ผ่านมาจากอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ยังใช้กันอยู่นะครับยังใช้กันอยู่ มิฉะนั้น วันนี้พี่น้องสาธุชนคนใจบุญทุกท่านที่เข้ามาติดตามในคลิปนี้เราก็เชื่อเหลือเกินว่า ท่านเป็นผู้มีจิตใจที่ประเสริฐที่สุดแล้วนะครับ ถ้ามีเวลาเดินทางเข้าวัดร่วมบุญสร้างกุศลนะครับทำทีละเล็กทำทีละน้อยทำทีละนิดทำทีละหน่อยบุญก็จะได้มากๆขึ้นไปเองนะครับ เหมือนอย่างหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านจะบอกอยู่เสมอว่า ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีมิฉะนั้น สร้างบุญกันเยอะๆนะครับ วันนี้อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมา เยี่ยมเยือนสถานที่วัดมาไหว้พระทำบุญถือว่าเรามาเที่ยว ไปในตัวเลยนะครับ เพราะว่าสถานที่บริเวณสถานที่ของวัดนี้ก็มีไม่กว้างมากมายจนเกินไปนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าสรีระของหลวงพ่อนะครับ ชมกันเต็มอิ่มนะครับขอพรกันเต็มอิ่มเลยนะครับ สำหรับท่านที่ขอพรแล้วก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิตของท่านเอาละครับสำหรับช่วงนี้เราหมดเวลากันแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ค่ะขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ